VideoShow Editor 101 สอนลบลายน้ำในวิดีโอบน Smartphone ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิโนวาไอที25 ชั่วโมงผมไผ่นะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการลบลายน้ำนะครับ บนโปรแกรม videoshow นั่นเอง เพื่อนๆสามารถกดตัวไอขวามือบนของคลิปนี้ จะมี playlist นะสอนวิดีโอมากมายหลายซีรีส์นะครับ 500 ตอนบวกๆนะ สามารถไปติดตามชมกันได้นะจ๊ะ มาก็ทำการ ติดตั้งโปรแกรมนะครับ แล้วก็กดเปิดเข้าไปได้เลยนะ เมื่อกดเปิดเข้ามาแล้วนะ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ ให้เรารอแป๊บหนึ่งนะ จะมีโฆษณานะครับ จากนั้นให้เรากดคำว่าแก้ไขวิดีโอนะ เป็นปุ่มนะ ปุ่มสีส้มๆนะครับ ที่เป็นรูปนะครับ เป็นรูปคทาดาวนะครับ ตรงกลางจออันซ้ายนะ กดเข้าไปเลย เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีโฆษณานะ ให้เรากดปิดนะครับ ปิดไปนะครับนะ ปิดไปนะครับ แล้วก็ทำการเลือกวิดีโอนะจ๊ะ เมื่อเราเลือกวิดีโอแล้วนะครับ ให้เรากดที่ขวามือด้านล่างสุด ปุ่มสีส้มคำว่าต่อไปนะครับ กดเข้าไปเลย เมื่อกดเข้ามาแล้วก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นั่นเอง ด้านบนสุดของจอที่อยู่ทางขวานะ คือการบันทึกนะครับ เขียนว่าส่งออกนะครับ เป็นปุ่มสีส้มๆ ถัดลงมานะครับ เป็นปุ่มระบบเสียงนะครับ สามารถเบานะครับ หรือดังได้นั่นเอง ส่วนตรงกลางจอที่เป็นรูปใหญ่ๆ คือการแสดงผลของวิดีโอนะครับ เวลาเราแก้ไขเราสามารถดูตรงนี้ได้นั่นเอง ตรงกลางจอนะครับ ลงมานะครับ ที่เป็นแถบเวลานะ ปุ่ม play นะครับ เราสามารถเลื่อนเวลาได้นะ ว่าเราจะไปเลือกแก้ไขตรงไหนจะเล่นนะ ตรงนี้ได้เลยนะ ด้านซ้ายปุ่ม play นะครับ ตรงกลางกดเข้าไป สามารถขยายหน้าจอได้นั่นเอง และย้อนกลับก็คือกดที่ซ้ายมือด้านบนนะ กดเข้าไปนะจ๊ะ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะมีเทมเพลตนะครับ ให้เราเลือกนะครับ แบบ Love Fashion Family Vlog นะฮะ นะนี่ครับ ก็จะมีให้เราเลือกนะ สุดท้ายด้านล่างจอ 4 ปุ่มนะครับ คือเมนูการแก้ไขนั่นเองนะจ๊ะ วิธีการลบลายน้ำนะครับ ให้เรากดแบบนี้ก็ได้นะครับ กดตัว X ที่อยู่ด้านขวามือด้านล่าง ของหน้าจอนะครับ ที่แสดงผลนะ จะมีปุ่ม X สีส้มๆ ถ้ากดเข้าไปนะครับ แตะให้โดนนะ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นั่นเองนะครับ เราสามารถกดลบแบบฟรีนะครับ ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือบนนะครับ ห้ามไปกดฟรี 3 วันเด็ดขาดนะจ๊ะ ห้ามเด็ดขาดนะ ให้เรากดตัว X ที่อยู่ซ้ายมือเท่านั้นนะ เมื่อกดมาแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ ให้เรากดคำว่า ปลดล็อกฟรีทันทีนะครับ แล้วก็รอนะครับนะ จนกว่าโฆษณาจะหมดนะจ๊ะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับผมจะสอนลบลายน้ำแค่ตอนเดียวนะ ตอนอื่นนี้จะสอนเกี่ยวกับเครื่องมืออย่างเดียวนะครับนะ ถ้าเพื่อนๆทำแล้วเกิดอาการมีลายน้ำก็ต้องมาดู คลิปที่ 1 เท่านั้นนะจ๊ะ โอเค ก็นะครับ รอปิด <laughs> นะ โอเค กดซ้ายมือนะครับ กากบาททิ้งไปเลยนะจ๊ะ เมื่อกดมาแล้วก็จะมีหน้าต่างแบบนี้อีกแล้ว ก็กด X ซ้ายมือเหมือนเดิมอีกทีนึงนะ มุมล่างสุดของหน้าจอนะครับนะ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ จะไม่มีลายน้ำนะครับนะคำว่า videoshow ก็จะหายไป ตัวปิด X ก็หายไปนะ อีกวิธีหนึ่ง คือการกดส่งออกที่อยู่ทางด้านขวามือด้านบนสุดนะครับ กดเข้าไป นะก็จะมีหน้าต่างการบันทึกนั่นเอง ให้เรากดคำว่าบันทึกลงแกลเลอรี่นะครับ กดเข้าไปเลยนะ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ ให้เรากดคำว่าลบลายน้ำนะครับ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้เหมือนกัน ก็กดเหมือนเดิมนะจ๊ะ โอเคนะครับ ก็ง่ายๆวิธีการลบลายน้ำนั่นเอง ก็ จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะ ถ้าถูกใจก็กด ไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ